น้อย
อ่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขากินอะไรกันบ้าง
เอ อ
ทุกครั้งที่เวลาเขาไปออกเล่นคอนเสิร์ตกัน ตอนนี้ค่ะเกมพามาแล้วตามใจทุกคนเลย นี่ให้ทุกคนดูว่าตอนนี้แม่ครัวนะคะเขากำลังตำส้มตำ
ได้ได้
ให้เกมชิมนะ แต่มันยังยังไม่ได้ว่าตำไปให้คนในวงกินนะแต่เกมจะขอชิมก่อน ซึ่งเกมอยากจะถามก่อนเลยค่ะว่า ปกติแล้วเวลาที่เราทำอาหารให้ให้คนในวงทานนะคะ
ค่ะ
เมนูหลักๆ จะเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
แม่ มา
ต้องถามต้องถามใครเอ่ยอ่ะคุณแม่บอกหน่อยบอกหน่อย
นี่
เมนูหลักๆ เวลาเราไปแบบทำในวงอย่างเงี้ยค่ะ ให้วงทาน
ค่ะ
อ๋อทั่วๆไปค่ะส่วนมากจะเป็นไก่
อ่ะ ไก่ทอดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แกงไก่
แกงไก
แกงไก่แล้ว
แกงเขี
่
ก็ผัด
ยวหวานอะไรอย่างเงี้ย
คือเช่นตัวอย่างนี่คือวันนี้
อ๋อ แล้วเป็นเป็นผัก
ใช่ผัด
อืมแล้วก็เมื่อกี้หนูแอบเห็นเหมือนมีข้าวเหนียวด้วย
ใช่ข้าวเหนียวอยู่ในนี้
อ๋อหนูขออนุญาตเปิดได้ไหม
ได้ค่ะได้เปิดได้เลย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะ ที่แบบว่าเขาเตรียมไว้เลยเหมือนเป็นแบบเสบียงอาหาร ทุกคนนี่ก็คือถ้าเกิดใครหิวก็คือสามารถเดินมาได้เลย
ใช่ ค่ะอ๋อ
ส่วนเมนูส้มตำนี่คือเป็นเมนูที่จะต้องมีติดตลอด
ใช่ใช่มีติดตลอดใครอยากกินก็ตำเองเงี้ย
เฮ้ย มีแบบเป็นต่อนให้หนูไหม
ไม่มี <laughs> มีแต่ปลาร้าขวดแบบนี้
อ๋อมีแต่เป็นปลาร้าขวดโอเค อ่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามไปสัมภาษณ์ศิลปินของทางพ่อโจกันด้วยว่าตอนนี้มีใครที่กำลังแบบว่ามีผลงานใหม่ล่าสุดหรือยังไงบ้าง
อ่า
แล้วก็ส่วนในคลิปถัดไปถ้าเกิดอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครก็บอกกันมาได้เลย เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้องๆนะคะ จะได้ช่วยกันโปรโมทเนาะศิลปินทุกคนเลยในวงเพชรบ้านแพงนะคะ
ค่ะ ยิ่งใหญ่
หนูน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
น้ำลายไหลแล้วเลยกินปลาร้าด้วยเหรอ
กิน
อุ้ยคนสวยๆ
หนูกินเป็นตัวเลย
คนสวยๆทำไมกินปลาร้า
หนูถึงชอบเวลาแบบว่าไปกินส้มตำตามร้านร้านแบบต่างจังหวัดอ่ะ หนูจะชอบขอตัวเขาด้วยไง
อืม ใช่
ยิ่งถ้าแบบเป็นแบบปลาร้าปลากระดีอ่ะ มันจะกินง่าย
อืม อันนี้ชูรสหรืออะไรหมด ขอชูรสหน่อย
พอน่ะพี่เอาไม่พอกันเลยจ้ะ
ไหนอ๋อมันมีมันมีอยู่โอเค
อ๋อโอเค
ได้ได้ได้ ใส่ไป ใส่เยอะอร่อยเยอะ
แม่หนูถามหน่อยในส่วนเรื่องของเมนูอย่างเงี้ย ก็คือทางทางแม่จะเป็นคนคิด เองเลยแบบทางทางพ่อโจไม่ได้มีการกำหนด ว่าแบบเฮ้ยวันนี้จะกินอะไรหรืออะไรอย่างงี้ไม่มี อ๋อ
มองไม่เห็นมันมืด
อ่าอันนี้ได้อยู่ ทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังตำส้มตำนะคะ ให้เกมได้ชิมกันนะคะ มาบุกหลังเวทีทั้งที เพราะฉะนั้นก็ต้องขอชิมฝีมือหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่า แต่เชื่อแน่ว่าอร่อยเพราะว่าทุกคนในวงนี้คือต่างติดใจนะคะ บอกเลย
น้องๆในวงจะตำเอง
อ๋อ น้องๆในวงจะตามเองเลย
เขาเขามีเขามีไว้ให้สำหรับน้องๆเพื่อ
อ๋อ
อะไรมากิน อยากอยากอยากกินรสไหนคือมาตำเอง
มาตามกันเองได้เลย
ตามกันเองคืออันนี้คือบุฟเฟ่
โอเค
ประมาณนั้นนะคะ
อ่า นี่นะคะกำลังมาเพิ่มพลังเลยเนาะ อ่าไหนไหนเปิดขอขอขอดูข้าวเหนียวเออ
ได้ครับ ครับข้าวเหนียวเขาจะ standby ไปเลย
นี่ค่ะนี่ข้าวเหนียว อ่า อ่าไหนคุณน้องแนะนำตัวหน่อยเราทำอะไรอยู่ในวงคะ
สวัสดีครับชื่อน็อตนะครับตอนนี้ทำอ่าเป็นแดนเซอร์ครับ
อ่า อันนี้มาเพิ่มพลังก่อนขึ้นบนเวทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปติดตามน้องบนเวทีนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องไปทานข้าวกันก่อน อ่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ
น้ำตาล อืม อันนี้ไม่ใช่อันนี้เกลือเกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
ต้องใส่ ไม่มีเครื่องมาก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เออ
ไม่มีช้อน
ดูเสียงดูเสียงด้วยดูเสียงกันขูดโค
มันไม่มีเครื่องอะไรตำปลาร้าค่ะตำปลาร้า ไม่มีช้อน ไม่มีช้อน แม่มีช้อนปะ ให้เขาชิม ขอขอช้อนอันหนึ่ง
นี่ทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำของแม่ครัวฝีมือสุดยอดนะคะเขาเรียกว่าฝีมือเด็ดประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะคะ ซึ่งแม่เองเนี่ยบอกว่าปกติเนี่ยก็แล้วแต่บางคนก็จะมีมาให้แม่ตำบ้างบางคนก็แบบว่าตำเองเพราะก็แล้วแต่เลยใครชอบรสชาติแบบไหนเนาะแต่เดี๋ยวเกมจะชิมให้ดูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างแอบเสียดายนะไม่มีเป็นตัวเนี่ย
ฉ่ำมาก ไม่มีเป็นตัวมีแต่น้ำ
อืม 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 อร่อย ได้อยู่
ได้
ได้อยู่นี่คือได้ไหมเนี่ย
ได้ได้จริง ไม่หวานมากเพราะตำปลาร้ามันต้องแบบว่าเผ็ดเค็มหน่อยเราจะไม่ค่อยหวานใช่
ใช่ ตำปลาร้าจะเน้น จะเน้นปลาร้ามันไม่ใช่ตำไทย
กินด้วยกันเด้อ
อืม อร่อยมากข้าวเหนียวให้ว่า
มีไหมเอาข้าวเหนียวไหม
อุ้ยเยอะมากแม่
ไม่เยอะมันเยอะไปหนูเกรงใจเดี๋ยวไม่หมดอืมอืม
จ้ะ
แล้วก็คือหน่อย เพิ่มพลัง ก่อนไปตามสัมภาษณ์พ่อโจ แล้วก็คนอื่นๆในวงนะคะ อือหือ อยากกินอะไรสิไว้เดี๋ยวติดตามมาคลิปหน้านะเดี๋ยวตอนนี้ขอนึกตัวไปกินก่อน
เอาก่อนเลยก่อนมาตามคิว